สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ป้าสุดอนามัยจะเป็นอยู่ดูกันเลยนะคะ คาเฟ่นี้ไม่ค่อยมา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแบบเมนูอะไรแบบเนี้ย อ้าวป้าสวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีพิซซ่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ว่าแต่เนี่ย มะเขือเทศนั่นแหละ มันดีหรือเปล่าเนี่ย ดีสิคะมันแบบว่ามาจากต่างประเทศเลยนะคะหนูไปซื้อมา แบบไปซื้อต่อจากต่างประเทศนะคะ แน่ใจเหรอไม่ใช่โกหกนะแบบปลูกบ้านตัวเองแล้วก็ทำให้มัน แน่ใจนะว่าสะอาดอะแล้วนี่อะไรอะเนี่ยไหนคะ เนี่ย อ๋ออันนี้มันก็เป็น รอยไหม้นิดนึงเองค่ะ ไม่แน่ใจเหรอไม่ใช่ว่าเป็นผงอะไรอะไรก็ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเป็นผงอะไรที่เธอทำมานะ รอยไหม้แน่เหรอ ไม่ใช่ว่าร้านเธอนี่มีขี้ฝุ่นแล้วมันตกลงมานะ โอ้ยป้าคะป้าจะกินก็กินเถอะค่ะไม่ต้องมารักสะอาดหรอกค่ะ ร้านหนูเนี่ยคนเข้าออกกันเยอะแยะ ก็น่าจะสะอาดละค่ะถ้าไม่สะอาดนี่คือคนน่าจะไม่เข้านะคะ น่าจะได้ยังไงถ้าสะอาดนี่คือสะอาดจ้ะ ฉันไม่กินละ อ้าวเดี๋ยวนะคะ ทำแล้วก็กินสิคะ ไม่ จะมาน่าจะอะไรอ่ะ แล้วฉันจะกินอะไรล่ะอาหารเช้า มีร้านไหนที่สะอาดถูกใจฉันบ้างไหมในแถวเนี้ยอย่าบอกนะว่าฉันต้องไปต่างประเทศหรือไงฮะ ราเมงเปิดหรือยัง ยังไม่เปิดฉันต้องไปซื้อยูมาร์ทอีกแล้ว อะไรก็ยูมาร์ทรถก็ ถนนก็มีแต่รถ เฮ้ย ว่าแต่ถนนมันก็ต้องมีรถอยู่แล้วไหมอ๋อใช่ฉันก็บ่นกับตัวเองเหมือนกันแหละ นี่หนูมีอะไรให้ป้ากินไหม เอาแบบมาแบบสุขอนามัยเลยนะทำไมฉันบินทำไมก่อน เอาแบบ ที่แบบสะอาดที่สุด โอ้ยเวลาทำของขายมันก็ต้องสะอาดเลยค่ะ ถ้าไม่สะอาดเนี่ยคงไม่มีใครเอามาขายหรอกค่ะ คนก็ชอบพูดแบบนี้นั่นแหละ เห็นในข่าวนะมีเส้นผมมีฝอยขัดหม้ออะไรแบบนี้โอ๊ย ฉันนึกภาพแล้วขนลุก นี่ร้านเธอนี่มีฝุ่นด้วยเหรอ นี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะมีเครื่อง ฟอกอากาศหรือเปล่านะฮะ แค่ฟอกอากาศมันก็มีนะคะแต่มันอาจจะมีฝุ่นมานิดเดียวเอง นิดเดียวไม่ได้นี่ร้านเธอขายของกินนะจะให้มันมีฝุ่นได้ยังไงอะ เอา ป้าคะตกลงป้าจะซื้อไหมคะเนี่ย ไม่ ร้านเธอน่ะมีฝุ่นดูสิ เนี่ยตรงของเนี่ยมันมีอยู่เห็นไหมเศษนิดๆเนี่ย โอ้โหแทบจะมองตาเปล่าด้วยไม่เห็นเลยค่ะ แต่ยังไงแล้วฉันก็ไม่มีอะไรกินอยู่ดีอ่ะฉันก็ต้องซื้อร้านเธอนั่นแหละเอา500 บาท ช็อกโกแลตโอ้ย ไม่อิ่มหรอก แซนด์วิชเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ ถ้าเรากินแซนด์วิชจะเหมือนในข่าวไหมนะ ที่ มีแบบว่า เขาเอาหมูหยองมาทำแทน เอ้ยเอาสำลีมาทำแทนหมูหยอง เฮ้ยไม่อยากกินละ แต่ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน กินเข้าไปเลย หมูหยองมีรสชาติจริง เอ๊ะขนอะไรอะ ฮะ นี่เป็นขนอะไรกันเนี่ยนี่เนี่ย แซนด์วิชนี่ขนอะไรฮะขนอะไร เอาก็มันก็มีแบบนั้นแหละค่ะมัน ผักอันนี้นะคะมันก็ต้องแบบ มีผักเส้นเล็กๆอะไรแบบนี้งอกมาบ้างเลยค่ะ ร้านหนูเนี่ยไม่ค่อยเอาผักเน่าๆมาทำให้หรอกค่ะ แหม เนี่ยแล้วนี่คืออะไร อย่าคิดนะว่าฉันจะไม่รู้อ่ะเนี่ยไอ้ขนแบบเนี้ยขนหมาขนแมวใช่ไหมที่มันเดินเข้ามาในร้านน่ะแมวจรจัดอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม แล้วแต่ป้าเธอค่ะเฮ้ย ฉันกินเข้าไปจะท้องเสียไหมเนี่ย แค่นี้ฉันก็อิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า โอ๊ยรถก็ขับมาเร็วเหลือเกิน ไม่เหลือให้ฉันวิ่งหรือข้ามถนนบ้างเลยหรือไง ไหนดูซิบ้านฉันเนี่ย จะสะอาดไหม ที่อื่นไม่สะอาดบ้านฉันก็ต้องสะอาดสิ นี่ค่ะคุณนายกลับมาแล้วเหรอคะ เธอทำอะไรอะซักผ้าค่ะเอ้ย <laughs> ขอโทษที่กวนนะคะกำลังปัดฝุ่นยังไงคะ นี่ปัดยังไงเนี่ยเห็นไหมมันยังมีอยู่ มีตรงไหนคะเอาปากกามาวง นี่ไงเนี่ยตรงแถวๆกระถางต้นไม้เนี่ย มันมีใยแมงมุมหนึ่งเส้น ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าให้ดูให้ทั่วถึงอ่ะ เฮ้ย เธอนี่ไม่เคยจำเลยหรือไงบ้านฉันเนี่ยต้องสะอาดทุกมุมเวลามีแขกมาบ้านฉันจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนรักสะอาดไม่ใช่จะให้แบบมีฝุ่นแบบนี้มันก็น่าเกลียดเข้าใจไหม แต่อันนี้มันก็สะอาดแล้วนะคะ หนูก็พยายามแบบว่าถูทุกซอกทุกมุมแล้วมันมีสักประมาณหนึ่งนิดนึงอะไรแบบนี้ มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาคงไม่มาสังเกตหรอกค่ะ เธอนี่อะไรของเธอก็ไม่รู้ ฉันไม่น่ารับเธอมาเป็นแม่บ้านเลย แต่ช่วงนี้ก็หาไม่ได้แล้ว ก็ต้องรับเธอมาอย่างเดียวนี่แหละ ห้องนอนปัดหรือยัง ปัดแล้วค่ะ ไหน หือ กระจกฉัน ทำไมกระจกฉันมันมีขี้ฝุ่นล่ะจ๊ะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยอากาศมันก็มีฝุ่นมีอะไรเข้าบ้านมั่งนะคะ มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วถ้าฉันเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาจะให้ทำยังไง กินยาแล้วก็ไปหาหมอค่ะ เธอนี่ชอบเถียงฉันจังเลยนะ ไล่ออกเลยดีไหมเนี่ย อย่านะคะ ฉันนี่ปวดหัวกับแม่บ้านของฉันมากเลย กวนฉันทุกวัน ต้องมาเล่นกับแมวตัวเล็กๆน้อยๆ เฮ้ย เอ้ย อะไรคะ ทำไมแมวฉันถึงขนแห้งขนาดนี้ เธอไม่ได้อาบน้ำให้แมวฉันหรือไง ดูสิเนื้อตัวก็สกปรกหมด เอ๊ะ สกปรกตรงไหนคะ ฉันไม่เห็นตรงไหนสกปรกเลย เท้าเนี่ยเห็นไหม มีเศษดิน นี่ โอ้โห นั่นไม่ถึงกับไปจ้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นมันก็นิดเดียวเองค่ะ มันไม่ทำให้บ้านสกปรกหรอก นี่เธอรีบพาแมวฉันไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ้า มันมีแค่ตรงเท้า แล้วทำไมต้องอาบน้ำด้วยล่ะคะ ล้างเท้าอย่างเดียวไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เผื่อมันลามแบบว่า สมมุติว่าเดินใช่ไหม ก้าวเข้ามาในบ้านแล้วมันก็กระจายอย่างเงี้ย โอ้ย โห จินตนาการล้ำเลิศมากเลยค่ะ นี่เธอจะทำหรือไม่ทำ ทำ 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 ทำค่ะ โอ๊ย ทุกคนคะ ถ้าทุกคนคิดว่าเรารักสะอาดกด 1 ถ้าคิดว่าเรา ถ้า 1 นะคะ เรารักสะอาดเกินไปให้กด 1 แต่ถ้าเราไม่รักสะอาดเลยให้กด 2 อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ เข้าใจป้าด้วยนะคะ พอดีป้าอยากกินแบบว่าอาหารที่แบบไฮโซโบใหญ่แบบไม่มีเชื้อโรคอะค่ะ แล้วก็อยากให้บ้านไม่มีฝุ่น ช่วยโหวตให้ป้าด้วยนะคะ จุ๊จุ๊ บ๊ายบาย